สวัสดีครับพี่ๆชั้นป .5 ทุกคน วันนี้มาพบกับครูทัศน์เหมือนเดิมนะครับ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของเศษส่วน การบวก การลบ คูณหารเศษส่วนนั่นเองครับ ก่อนที่เราจะไปเรียน เรามาทบทวนเนื้อหาในเรื่องของการบวกลบคูณหารเศษส่วนกันเลยครับ อันดับแรกถ้าเป็นในเรื่องของการบวกกับลบ เราต้องทำส่วนให้เท่ากัน ถ้าส่วนเท่ากันแล้ว เรานำเศษมาบวกหรือลบกันแล้วคงส่วนไว้เหมือนเดิมครับ ส่วนของวิธีคูณเศษส่วนก็คือ ตัวไหนที่สามารถตัดทอนกันได้เราก็ตัดทอนกันไปก่อนนะครับ แล้วก็เศษคูณเศษส่วนคูณส่วนนะครับ แล้วสุดท้ายในเรื่องของการหารนั่นเอง ถ้าเกิดในเรื่องของการหารก็คือ เราจะเปลี่ยนหารเป็นคูณแล้วก็กลับจากเศษเป็นส่วนนะครับ ตัวไหนที่ตัดทอนได้ เราก็ตัดทอนกันไปก่อนครับ แล้วหลังจากนั้นเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนครับ แล้วก็ตอบในรูปของเศษส่วนได้เลยครับ นี่คือวิธีการง่ายๆในเรื่องของการบวกลบคูณหารเศษส่วนนะครับวันนี้เรามาดูตัวอย่างในเรื่องของบวกลบคูณหารละคนกันเลยครับ
这一次我真的睡着了。
ไปกันเลยครับ
มาดูในเรื่องของเศษส่วนนะครับ โจทย์ปัญหาการบวกลบคูณหารระคนนะครับ ข้อที่ 1 ฟ้าทำการบ้านวิชาภาษาไทยใช้เวลาไป เศษ2ส่วน3ชั่วโมงนะครับ และวิชาภาษาอังกฤษ2เศษ2ส่วน4ชั่วโมงนะครับ เขาถามว่าฟ้าทำการบ้านทั้ง2วิชานะครับ ใช้เวลาไปกี่ชั่วโมงนะครับ ข้อนี้แน่นอนครับ มีวิชาภาษาไทยกับภาษาอังกฤษนะครับ เขาถามหาว่าทำไป2ชั่วโมง ต้องเป็นวิธีอะไรครับ วิธีบวกนั่นเองนะครับ มาดูวิธีคิดครับ คือสิ่งที่เขากำหนดมาจะได้อยู่2ข้อนะครับ ข้อที่1ก็คือสิ่งที่โจทย์กำหนดนะครับ ตัวที่2นะครับ สิ่งที่โจทย์ถามนะครับ ข้อที่1ครับ วิชาภาษาไทยนะครับ ใช้เวลาไปเท่าไหร่ครับ เศษ2ส่วน3ชั่วโมงนะครับ ตัวที่2ครับที่เขากำหนดให้เรามาก็คือภาษาอังกฤษนะครับ เท่ากับเท่าไหร่ครับ2เศษ2ส่วน4ชั่วโมงนะครับ หมดหรือยังครับ หมดแล้วนะครับ คราวนี้เรามาดูครับสิ่งที่โจทย์เขาถามนะครับ คือฟ้าทำการบ้านไป เขาถามว่าฟ้าทำการบ้านทั้ง2วิชานะครับ ใช้เวลาไปกี่ชั่วโมงนะครับ คราวนี้เรามาดูวิธีทำครับ ในส่วนของวิธีทำนะครับ อันดับแรกเลย วิชาภาษาไทยนะครับ เศษ2ส่วน3นะครับ บวกด้วยวิชาภาษาอังกฤษครับเท่าไหร่ครับ2เศษ2ส่วน4นะครับ เท่ากับสี่เหลี่ยมนี่คือประโยคสัญลักษณ์นะครับ คราวนี้เรามาแสดงวิธีทำก่อนที่เราจะแสดงวิธีทำนะครับ เรามาดูครับ เราจะสังเกตเห็นว่ามีจำนวนคละนะครับ เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เพราะฉะนั้นเราจะทำจำนวนคละให้อยู่ในรูปของเศษส่วนเกินนะครับ โดยที่เอา4ไปคูณกับ2เท่ากับ8นะครับ8บวก2เป็น10แสดงว่าได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ10ส่วน4นั่นเองนะครับ เขียนใหม่ก็ได้เป็นเศษ2ส่วน3นะครับ บวกด้วยเศษ10ส่วน4นั่นเองนะครับ เรามาดูว่าเราสังเกตเห็นว่าถ้าเป็นวิธีบวกกับลบนะครับ เราจะทำส่วนให้มันเท่ากันนะครับ โดยที่ส่วน3กับส่วน4ยังไม่เท่ากันนะครับ เราจะทำส่วนให้เท่ากัน โดยที่เราจะจับคูณกันเลยนะครับ3คูณกับ4นะครับ แล้วก็2ตัวนี้ก็คูณกับส่วน4นะครับ แล้วก็เศษ10ตัวนี้ก็มาคูณกับส่วน3นั่นเองนะครับ3คูณกับ4ได้เท่าไหร่ครับ ได้12นะครับ ก็คือส่วน12นั่นเอง เศษ2คูณกับ4นะครับ ได้เท่าไหร่ครับ ได้8นะครับ บวกด้วยเศษ10คูณกับส่วน3เขาได้เท่าไหร่ครับ ได้เท่ากับ30นั่นเองแสดงว่าคำตอบก็คือเศษ38นะครับ ส่วนด้วย12นั่นเองนะครับ คราวนี้เราจะทำอยู่ในรูปของเศษส่วนอย่างต่ำนะครับ เราจะเห็นว่าเศษ38ส่วนด้วย12นะครับ เป็นจำนวนคู่นะครับ แล้วก็ง่ายสุดเลยครับ ใช้แม่2ครับตัดเลยครับ2 6 12นะครับ แล้วก็2 19เป็น38นะครับ เขียนใหม่ได้เป็นเศษ19ส่วน6นะครับ คราวนี้สามารถตัดทอนหรือทำเป็นส่วนอย่างต่ำได้ไหมครับ ถ้าเกิดไม่ได้นะครับ เราก็ทำให้อยู่ในรูปของจำนวนคละเลยนะครับ โดยที่6คูณกับอะไรครับ มีค่าเท่ากับ19ครับ อันดับแรกเลยส่วนก็คือเหมือนเดิมนะครับ ส่วน 6 นะครับ 6 คูณกับอะไรเป็น 19 ไม่มีนะครับ ใกล้เคียงก็คือ 6 38 นั่นเอง คูณกับ 3 เพราะนั้น 18 เหลืออีก 1 นะครับ เป็น 19 แสดงว่าได้เท่ากับ 3 เศษ1ส่วน6นะครับ นี่คือคำตอบนะครับของข้อที่ 1 นะครับ แสดงว่า ฟ้าทำการบ้านทั้ง 2 วิชานะครับ เท่ากับ 3 เศษ1ส่วน6 ชั่วโมงนะครับ มาดูตัวอย่างในข้อที่ 2 ครับ พ่อซื้อแตงกวาเศษ1ส่วน2กิโลกรัม และซื้อมะเขือเปราะเศษ3ส่วน4กิโลกรัม ถ้าแตงกวาและมะเขือเปราะราคากิโลกรัมละ 24 บาท พ่อต้องจ่ายเงินทั้งหมดเท่าใดนะครับ เรามาดูวิธีคิดกันเลยครับ ในฝั่งซ้ายมือนะครับจะให้เป็นในส่วนของแตงกวานะครับ เท่ากับเศษ1ส่วน2นะครับ และในฝั่งขวามือนะครับจะให้เป็นมะเขือเปราะนะครับ เท่ากับเศษ3ส่วน4นะครับ คราวนี้เขาบอกว่าแตงกวาและมะเขือเปราะนะครับ กิโลกรัมเท่ากันนะครับ คือกิโลกรัมละ 24 บาทนะครับ ทั้งหมดที่พ่อซื้อนะครับ คือราคาเดียวกัน ราคา 24 บาทนะครับ มาดูในส่วนของวิธีทำนะครับ เราจะนำแตงกวานะครับเศษ1ส่วน2กิโลกรัมนะครับ บวกด้วยมะเขือเปราะนะครับ เศษ3ส่วน4กิโลกรัมนะครับ ในกรณีที่เป็นวิธีบวกกับลบนะครับ ในเรื่องของเศษส่วนนะครับ เราจะต้องทำส่วนให้เท่ากันนะครับ โดยที่เราจะนำส่วน 2 ไปคูณกับส่วน 4 เลยก็ได้นะครับ แต่ในกรณีนี้ครูจะทำส่วน 2 ให้เท่ากับส่วน 4 นะครับ โดยที่เอาไปคูณกับ 2 นั่นเอง เราต้องคูณ 2 ทั้งเศษและส่วนนะครับ จะได้เท่ากับ1คูณ2เป็น 2 นะครับ2คูณ2เป็น 4 นะครับ บวกด้วยเศษ3ส่วน4นะครับ ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ2บวก3เป็น 5 นะครับ ส่วนด้วย 4 ส่วนเหมือนกันแล้วครับ ยกมาแค่ตัวเดียวนะครับ ก็คือส่วน 4 นั่นเองนะครับ คราวนี้ในส่วนของน้ำหนักของแตงกวานะครับ แล้วก็น้ำหนักของมะเขือเปราะนะครับ ได้เท่ากับเศษ5ส่วน4นะครับ เราอยากรู้ว่าเป็นเงินกี่บาทนะครับ เราก็นำน้ำหนักเศษ5ส่วน4นะครับ มาคูณด้วยราคาก็คือ 24 บาทนั่นเองนะครับ ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ ในกรณีนี้เป็นวิธีคูณนะครับ เราสามารถตัดทอนได้ก็คือ 4 กับ 24 นะครับ โดยที่เอาสูตรคูณแม่ 4 นั่นเองนะครับ 4 1 เป็น 4 นะครับ 4 อะไรได้ 24 ครับ ก็คือ 4 6 เป็น 24 นั่นเองนะครับ ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ เหลือ5ส่วน1นะครับ คูณด้วย 6 นั่นเอง เราจะเศษคูณเศษแล้วก็ส่วนคูณส่วนนะครับ ในเรื่องของการคูณนะครับ โดยที่5คูณ6เป็น 30 นะครับ 1 ไม่มีตัวคูณเพราะนั้น 6 เป็นจำนวนเต็มก็ส่วนด้วย1นะครับ1คูณ1หรือ 1 ก็เท่ากับ 1 เหมือนเดิมนะครับ ได้เท่ากับเศษ 30 ส่วน1นะครับ หรือ 30 นั่นเอง พ่อต้องจ่ายเงินทั้งหมดนะครับ 30 บาทนั่นเอง นี่คือคำตอบในข้อที่ 2 นะครับ มาดูในข้อที่ 3 ครับ บริษัทรับเหมาสร้างถนน2เศษ4ส่วน5กิโลเมตร สร้างไปแล้วเศษ7ส่วน8กิโลเมตร ถ้าบริษัทสร้างถนนส่วนที่เหลือเฉลี่ยวันละเศษ11ส่วน40กิโลเมตร จะสร้างส่วนที่เหลือเสร็จภายในกี่วันครับ สิ่งที่เขาถามหรือสิ่งที่เขากำหนดให้เรามาก็คือนะครับ เขากำหนดให้เรามาก็คือผู้รับเหมาได้สร้างถนนทั้งหมดนะครับ2เศษ4ส่วน5กิโลเมตรนะครับ เขาสร้างไปแล้วเท่ากับเศษ7ส่วน8คือตัวนี้นะครับ และเขาบอกให้กับเราอีกนะครับว่าบริษัทสร้างถนนส่วนที่เหลือนะครับ เฉลี่ยวันละเศษ11ส่วนด้วย40กิโลเมตรนะครับ เขาถามว่าจะสร้างส่วนที่เหลือนะครับ เสร็จภายในกี่วันนะครับ ส่วนที่เหลือก็คือเศษ11ส่วน40ตัวนี้นะครับ ภายในกี่วันนะครับ เรามาดูวิธีคิดกันเลยครับนี่คือเส้นถนนนะครับ ครูจะแบ่งเป็นส่วนที่สร้างไปแล้วนะครับ แล้วก็ส่วนที่เหลือนะครับ ส่วนที่สร้างไปแล้วนะครับ เท่ากับเศษ7ส่วน8นะครับแล้วฝั่งขวามือของเรานะครับ คือจะให้เป็นส่วนที่เหลือนะครับ เท่ากับเศษ11ส่วน40นั่นเองนะครับ นี่คือที่เหลือนะครับ ถนนทั้งหมดก็คือ เท่ากับ2เศษ4ส่วน5นะครับ กิโลเมตรนั่นเองนะครับ นี่คือสร้างถนนทั้งหมดนะครับ คราวนี้เรามาดูนะครับ เราอยากรู้ว่าเราเหลือถนนเท่าไหร่นะครับ เราก็นำถนนทั้งหมดนะครับ มาลบด้วยส่วนที่เราสร้างไปแล้วนะครับ วิธีทำครับ ถนนทั้งหมดก็คือ 2 เศษ 4 ส่วน 5 นะครับ ลบด้วย ส่วนที่สร้างไปแล้วก็คือเศษ 7 ส่วน 8 นะครับ เท่ากับ เท่าไหร่นะครับ คราวนี้เรามาดูนะครับ ในจำนวนนี้เราจะเห็นว่า อยู่ในรูปของจำนวนคละนะครับ เราจะทำจำนวนคละนะครับ ให้อยู่ในรูปของเศษส่วนเกินนะครับ โดยที่เอา 5 ไปคูณกับ 2 ก็คือเท่ากับ 5 คูณ 2 ก็เป็น 10 นั่นเองนะครับ 10 บวกกับ 4 ก็เท่ากับ 14 นะครับ แสดงว่าได้เท่ากับเศษ 14 ส่วน 5 ลบด้วยเศษ 7 ส่วน 8 นะครับ วิธีบวกกับลบครับ เราต้องทำส่วนให้มันเท่ากันนะครับ โดยที่ข้อนี้ครูจะนำ 5 มาคูณกับ 8 เลยนะครับ นำส่วน 5 มาคูณกับส่วน 8 นะครับ แล้วก็เอาตัวข้างบนนะครับ มาคูณไขว้กับตัวส่วนนะครับ ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ ส่วนก็คือ 5 คูณ 8 ก็ได้เท่ากับ 40 นะครับ 14 คูณกับ 8 ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ 112 นะครับ ลบด้วย 7 คูณ 5 เท่ากับ 35 นะครับ คำตอบได้เท่าไหร่ครับ ได้เท่ากับเศษ 77 ส่วนด้วย 40 นั่นเองนะครับ นี่คือถนนที่เหลือนะครับ คราวนี้เขาบอกว่าเขาทำถนนเฉลี่ยวันละเศษ 11 ส่วน 40 คือตัวนี้นะครับ เราอยากรู้ว่าเราจะทำถนนที่เหลือคือเศษ 77 ส่วนด้วย 40 เนี่ย เสร็จภายในกี่วันนะครับ มาดูครับ เราก็นำไปหารนั่นเองนะครับ คือเฉลี่ยก็คือวิธีหารนะครับ หรือการหารนั่นเองนะครับ เรานำเศษ 77 นะครับ ส่วนด้วย 40 หารด้วยเศษ 11 ส่วน 40 นะครับ ในส่วนของวิธีหารก็คือเราจะเปลี่ยนจากหารเป็นคูณนะครับ แล้วก็กลับจากเศษเป็นส่วนนะครับ ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ ได้เท่ากับเศษ 77 ตัวหน้าก็คงไว้เหมือนเดิมนะครับ ส่วนด้วย 40 เปลี่ยนจากหารเป็นคูณนะครับ กลับจากเศษเป็นส่วนนะครับ ก็กลายเป็นเศษ 40 ส่วนด้วย 11 นะครับ เราจะตัดทอนกันนะครับ อันไหนที่ตัดทอนกันได้เราก็ตัดทอนกันไปเลยนะครับ 40 กับ 40 ก็คือตัดทอนกันได้นะครับ ก็เหลือ 1 41 เป็น 40 แล้วก็ 41 เป็น 40 นะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับ 11 1 เป็น 11 แล้วก็ 11 7 เป็น 77 นั่นเองนะครับ คำตอบได้เป็นเท่าไหร่ครับ 7 ส่วน 1 คูณด้วยเศษ 1 ส่วน 1 นะครับ ยกมาฝั่งนี้นะครับ ได้เท่ากับเศษคูณเศษแล้วก็ส่วนคูณส่วนนะครับ เศษก็คือ7คูณ1ก็ได้เท่ากับ 7 นั่นเองนะครับ ส่วนด้วย1คูณ1ก็เป็น 1 หรือ 7 นั่นเองนะครับ นี่คือคำตอบ แสดงว่าจะสร้างส่วนที่เหลือนะครับ จะสร้างถนนในส่วนที่เหลือนะครับ เสร็จภายใน 7 วันนั่นเองนะครับ นี่คือคำตอบของข้อที่ 3 ครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับพี่ๆชั้นป.5 ทุกคน วันนี้เรื่องของเศษส่วน การบวกลบคูณหารระคนง่ายนิดเดียวใช่ไหมครับ แล้วครูทัศน์หวังว่าพี่ชั้นป.5 ทุกคนคงหมั่นทบทวนแล้วก็ฝึกทำแบบฝึกหัดกันบ่อยๆนะครับ เพื่อที่เราจะได้เข้าใจในเนื้อหามากยิ่งขึ้นนะครับ และวันนี้ ครูทัศน์ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณสวัสดีครับ